สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับผม เอ็ม ยู ไนน์ Channel นะครับ ก็จบ การแข่งขันไปนะฟุตบอลกีฬาสีไวที่ บ้านนายุงนะครับหนองคอสองหนึ่งก็ชนะออสตาสีธาตุไปสองประตูต่อหนึ่งนะครับ จบภารกิจนะฮะของจ่าเอ็มนะ ก็เดี๋ยวเตรียมตัวนะ เตรียมตัวเดินทางไปสมทบ ทีมงานนะครับ สมทบทีมงานที่วังปู่ปาริจิตนะครับ ก็มาแจ้งข่าว เอฟ ซี นะครับทำคลิปมาฝาก เอฟ ซี นะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ
นะครับ
ครับมาดูการแข่งขันฟุตบอลนะ
สำหรับห้ากับเก้าพร้อมแล้วนะครับ
วันนี้ก็มีลงแข่งนะ มีลงแข่ง
เปตองคู่ผสมนะครับเรียนเชิญนะครับ
จ่าเอ็มก็เตรียมลงนะเดี๋ยวดูคู่นี้ก่อนนะครับผม
นักกีฬาหมู่ห้าหมู่เก้าพร้อมแล้วนะครับ กรรมการเปลี่ยนตัวครับเปลี่ยนตัว
โอ้โคตรไหม
นาฮีว่าไงนาฮีว่าไงแล้วโอ้โหไม่ผ่านผู้รักษาประตูของนายูง
โคตรใหญ่นะโคตรใหญ่นะ
นายูงไปแล้ว ไปแล้วมาอยู่มาไงโอ้โห
โอ
นะครับสำหรับเปตองนะครับ
้โคตรใหญ่ป่ะนะ โคตรใหญ่โคตรใหญ่
หมู่สี่กับหมู่เจ็ดเรียนเชิญเลยนะครับ หมู่ห้าหมู่เก้าพร้อมแล้วนะครับเมื่อกี้ก็หมู่สี่หมู่เจ็ดมารอนะครับแต่ว่าตอนนี้ห้าเก้าพร้อมแล้วนะครับ ท่านบุญก่อนะครับ ท่านรองประธานสภา แจ้งมานะครับว่าไงนาฮีว่าไงนาฮีนาฮีว่าไงไม่ผ่านท่านผู้ช่วยโก
ครึ่งเท่าไหร่หนู เตะครึ่งเท่าไหร่
ออกด้านข้างไปนาฮีจะได้ทุ่ม
ฮะ รู้ว่าเขาเตะครึ่งเท่าไหร่ ไม่รู้ อ่าเดี๋ยวถามกรรมการเลยถามกรรมการดู
นาฮีทุ่มมาว่าไงไม่ผ่านเจ้าของ
เอาไม่เป็นไรโอ้โหนี่ฮะยังบัตรนะยังบัตรวัยรุ่นบ้านไหน้ครับเนี่ย
โอ เข้ามือผู้รักษาประตูของนายู
เตะเราเปล่า
โยนออกด้าน
เตะคู่ไหน
ขวามาว่าไงบอลลงเล่นได้ไหม
อ้าวเห็นใส่สตาร์ทไหม
อ๋อ นาฮีเห็นท่าไม่ดี
นี่ครับวัยรุ่นนะวัยรุ่นนะเขากล้องนะเขากล้องนะ
ตัดออกด้านข้างไป จะได้ทุ่มโดยนายู
โคตรโคตรโคตร
ทุ่มไกล
โคตร
ทุ่มไกลถึงหน้าเขตประตูเลยนะครับสำหรับ
เอาดิพี่
นายู จอมพลัง ทุ่มไปแล้วเสียหนึ่งว่าไงเสียหนึ่งโอ
โอ้คือว่าลงคือว่าลงครับคือว่าล้ง
ไม่ถึงเสียหนึ่ง
โอ้ลงมาได้เดี๋ยว
โค้ชเอาเป็นโค้ชกันเป็นโค้ชกัน
ว่าไง ไม่ผ่านนาฮีนาฮีไปแล้วนาฮีไปแล้วนาฮีไปแล้วว่าไง นาฮีไปแล้วไม่ผ่านว่าไงไม่ไม่ผ่านเจ้าของ จะได้
เขากล้องไหมใครเข้ากล้องมา
ทุ่มมาโดยนายุง
รายงานตัวนะ
ชื่อที่วาวรรณกุลครับชื่อเล่นชื่อ
ช้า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 
นายุงว่าไงโยนขึ้นไปแล้ว
เอา
เป้าหมายอยู่ที่นายุงว่าไงนายุงนายุงว่าไงนายุงนายุงว่าไงนายุงว่าไงว่าไง
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
นายุง ลูกนี้โอ้ฟาวนะครับ นายุงได้ฟาว
โค้ชบอลนะโค้ชเจมบอลนะวันนี้
จะได้เตะลูกฟรีคิกนะครับหวังผลนะครับสำหรับนายุง
มาโค้ชเจมบอลนะ
มี ผู้อัดฉีดหรือเปล่านะครับนายง โอ้ ให้หนึ่งร้อยนะครับถ้ายิงเข้านะครับจากคุณนายเก๋นะครับ คุณนายเก๋นะครับให้หนึ่งร้อยนะครับถ้ายิงเข้านะครับลูกนี้ จะยิงเข้าไป เอาไปแล้วครับปั่นฟรีคิกโอ้
โอ้โหลูกนี้เฉียดเสาออกไปนะครับ
สวยมากนะครับสวยงามมากลูกนี้แต่ว่ายังไม่พอนะครับถือว่าเป็นลูกยิงที่สวยงาม
เฉียดเสาออกไปนิดเดียว
นะครับ
ปั่นด้วยขวานะปั่นด้วยขวา
จะได้ตั้งเตะขึ้นมาโดยนาฮีนาฮีแชมป์เก่านะครับแชมป์เก่า
โอ้แชมป์เก่านะนาฮีนะสีม่วงนะ
นะครับจะได้ตั้งเตะขึ้นมาโดย
สีชมพูนายุงนะครับ
ไปแล้วนาฮีไม่ผ่านนาโยงนาโยงมาไงจอมพลังนายูไปแล้วนายูไปแล้วนายูให้เสียหนึ่งเสียหนึ่งยิงไปแล้ว
โอ้โห ฉลาบอก
ออกด้านหลังไปนะครับจะได้ เตะนะครับคอนเนอร์
เตะมุมนะได้เตะมุมนะ
โดยนายู
โอ้บุกหนักนะโคตรโคตรโคตร
เสียหนึ่งเกือบ ทำประตูไปแล้วนะครับเสียหนึ่งนะครับ
เนี่ยครับโค้ชเจมบอลนะครับ โค้ชเจมบอลก็สั่งการต่อเนื่องนะ
เด็กชายหัวแก้วหัวแหวนของ
สั่งการไม่ขาดนะฮะอยู่ข้างสนาม
เกียรติเพน นะครับ
อ่าเป็นลูก corner นะครับ corner
นายูว่าไง นายูว่า ไงโก้โก้ให้มาแล้วนายูจิกโอ้เกือบไปแล้วอ๋อไงว่าไง
ยัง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 
นาฮีมองซ้ายมองขวาแล้วไปนาฮีไปแล้วนาฮีนาฮีนาฮีว่าไงจับรถไม่ผ่านฮิโก้ไปแล้วฮิโก้ไปแล้วฮิโก้ไปแล้วไงโก้ใจใจให้สุเมธสุเมธว่าไงนายูหนึ่งว่าไงนายูไม่ผ่านนาฮีนาฮีไปแล้วนาฮีไปแล้วนาฮีใจไหน
เฮ้ ยระวังแก้วพี่นะ
นาฮีไปแล้วยิงไปนาฮีแล้ว
แก้วคว่ำแก้วคว่ำเฮ้ย เขาตีเซฟโอ้มาได้เบิ้งเลย
นายูให้ไอ้เจ้าของว่าไงนายูนายูว่าไง นายูว่าไงนายูไม่ผ่านโก้ไปแล้วโก้ไปแล้ว
อ่ะภาคภาคกันนะภาคกันนะ
ไปแล้วทุ่มไปแล้ว
มารู้จักซื้อไหม
นายูว่าไงนายูว่าไงนายูนายูไปแล้วนายูเสียดินไปแล้วเสียดินไปแล้ว นายูตอนนี้กำลังพับสนามจะเอาประตูให้ได้นะครับสำหรับนายู
โอ
นายูว่าไงไอ้โซโกว่าไง
้
ผู้ช่วยโกว่าไงไม่ผ่านนายูออกด้านข้างไป นายูไปแล้วนายูนายูไม่ผ่าน นายูหนึ่งนายูว่าไง
โอ้
นายูนายูว่าไงนายูนายูไม่แล้วโอ้ เป็นลูกทุ่มของนาฮี
กาแฟกาแฟพี่
นาฮีนาฮีทุ่มไปแล้วนาฮีทุ่มไปแล้วไม่ไง
นอนมาหลับดิ
ออกด้านข้างไปจะได้ทุ่มโดยนาฮี
สกอร์เท่าไหร่แล้วเนี่ยศูนย์ศูนย์ป่ะ
นาฮีดูสีม่วงนะครับสีม่วงคือนาฮี
อ่าศูนย์ต่อศูนย์อยู่นะครับ
นาฮีแชมป์เก่าว่าไงทุ่มเข้าไปว่าไงจะติเออไงโอ้ ลูกนี้ ไม่ผ่านนายูง นายูงโยนขึ้นไป ออกด้านข้างไป จะได้ทุ่ม
เนี่ยสกอร์ยังศูนย์ศูนย์อยู่นะครับคู่นี้
เปลี่ยนตัวนะครับเปลี่ยนตัวกรรมการเปลี่ยนตัว
เอาเล่นแล้วนะเล่นแล้ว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 
ไปแล้วไม่ผ่านนายูงนายูงว่าไงผู้ช่วยโก้ ฮิวโก้ว่าไงฮิวโก้ฮิวโก้ไปแล้วฮิวโก้
โอ้จี๊ดเหรอตัวนี้ไหม
ฮิวโก้ไปแล้วจ่ายเข้าในจ่ายเข้าในใจไปแล้วให้ฮิวโก้ไปแล้วฮิวโก้ไปแล้วเอ้าเอ้า เอ้า เอาไปคอมคอมมาไงคอมคอม คอมมาไงโก้โก้ไปแล้ว โก้ไปแล้วโอ้
ลั่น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 
ท่าเดียวทีเดียวนะครับสำหรับนายูง เมื่อกี้ สวยงามมากนะครับถ้าได้ประตูถือว่าเป็น ลูกการต่อบอลที่สวยงามมากสำหรับนายูง
อาจารย์ครึ่งเท่าไหร่ครับเนี่ย
จะได้เตะขึ้นมานะครับท่านสบตไพว่าไง
สิบนาที ครึ่งละสิบนาทีนะครับ
โยนนั่งไม่ติดแล้ว ตั้งไว้ติดแล้วนาฮีสามโยนไป
ครึ่งละสิบครึ่งละสิบวันสิบห้า
เอาออกด้านหลังไป นะครับจะได้เตะ หน้ากรอบเขตประตูตัวเองนะครับของนายูงนะครับ
เฮ้ยเฮ้ย
ส่วนนาฮีจะแก้เกมยังไงท่านอาจารย์สุพจน์คำกอง
จับได้ไอ้จับได้ไม่ทหารเนี่ย
ดูแล้วสูสีคู่ขี้ นะครับสงสัยจะมีการดวลจุดโทษ นะครับ
อย่าดื้ออย่าดื้อ
เตะขึ้นไปโดยนายูง
หมดเวลา
เวลาการแข่งขันนะครับก็ ถือว่าทั้งสองทีมนะครับก็กินกันไม่ลงนะครับ
เสมอกันไป ศูนย์ศูนย์ป่ะ
ก็จะได้เตะจุดโทษนะครับหรือเปล่านะครับท่านอาจารย์สุพจน์ เพื่อชิง เพื่อชิงนะครับเพื่อชิง ที่หนึ่งที่สองของสายนะครับ ไม่เตะบ่ อ๋อมีสามทีม สายนี้มีสามทีม
เสมอกันไปนะฮะศูนย์ต่อศูนย์
ได้สองนะครับเตะจุดโทษได้ครับนี่ เตะจุดโทษนะครับจุดโทษเพื่อเลือกที่หนึ่งที่สอง
อ่ามีจุดโทษมีจุดโทษด้วย มีจุดโทษนะฮะ
สาม สายนี้มีสองทีมนะครับสายนี้มีสองทีมนะครับต้องเตะจุดโทษนะครับ เพื่อชิงที่หนึ่งที่สองนะครับ
หาผู้ชนะนะแต่จุดโทษหาผู้ชนะ
ยิงไปเข้าไปแล้ว นายนะครับ ยิงนำไปแล้วนะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ นายูงหนึ่งนะครับจะได้ยิงโดยเสียหนึ่งนะครับนายูง
ตรงกลางประตูนะ
เข้าเหมือนกันนะครับเสียหนึ่งนะครับ
อัดไปตรงกลางเลย
ไปรับรางวัลได้นะครับเสียหนึ่งนะครับกับท่านผู้ใหญ่อุดรนะครับตอนเย็นนะครับ จะได้ คนที่สองนะครับของนายฮีนะครับผ่านไปแล้วนะครับ คนละคนนะครับก็เสมอกันหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับ
สตาร์ทพวกนี้สตาร์ทแตก
จะได้เตะโดยนายฮี สีม่วงนายฮีว่าไง
โอ้ถอยไกลแล้ว
ประตูของนายง
ทำสมาธิอยู่นะ
ทำสมาธินิดหน่อยนะครับนาฮี ทำสมาธิขยับตัวแล้ว โอ้
เรียบร้อยนะครับ
ยิงตรงกลางเลยนะครับ ยิงตรงกลางประตูเลยนะครับ วัดใจนะครับวัดใจกับผู้รักษาประตูนะครับสำหรับนาฮี วัดใจกันนะครับว่าจะล้มไป ด้านไหนก่อนนะครับก็เลยยิงตรงกลางประตูเลยนะครับ คนที่สองของนาโยง นาฮีชิงความได้เปรียบไปแล้ว คนที่สองของนาโยงว่าไง โดยเจ้าคอม ทางมองซ้ายขยับตัวแล้ว ยิงเข้าไปเหมือนกันนะครับหลอกหน้าเท้า
เรียบร้อยนะครับโอ้ยิงสวยมาก
หลอกหน้าเท้านะครับสำหรับนาโยนะครับว่าจะยิงมาอีกมุมหนึ่งแต่ไปอีกมุมหนึ่งนะครับ
นิ่งมากนิ่งมาก
ถือว่า
โอ้นี่เจอนิวเอเทลิตนิวเอเทลิตโอ้โห
นาโยงว่าไงเจ้าคอม
บุรีรัมย์นะ นิวเอเทลิตนะครับ
Hello, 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 friends.
ถอยออกมา
โอเคโอเค
Today, today,
อ
ไกลพอสมคว
uh,
่า
รไปแล้วเจ้า
today, uh, sport uh, four young.
คอมยิง
อ่า
โอ้ติดเซฟนะครับโอ้โห
โอ้ซื้อตัวมาจากบุรีรัมย์นะนิวเอเทลิต
ถือว่านาฮีนะครับชนะจุดโทษไป
ยืมตัวครับยืมตัว